สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับกับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้าน วันนี้มาจะเล่าเรื่องพุทธคุณของหลวงพ่อ พุทธคุณของหลวงพ่อเนี่ย เอาอย่างยกตัวอย่างของหลวงพ่อกวย ชุตินทโล ทำไมถึงต้องเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อ ทำไมต้องเป็นหลวงพ่อกวย เพราะว่าผม บ้านอยู่ไม่ห่างจากวัดพ่อกวย เพราะแล้วอีกอย่างก็ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ผมจะสื่อในคลิปนี้ให้คนที่เขาเข้ามาดูเข้ามารับชมอ่ะ ให้เขาได้แบบ รู้ว่า เออ ใช้หลวงพ่อ ใช้ในแนวว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย ใช้ในทางไหนไป ทางไหนถึงจะดีทางไหนแบบว่า เราไปแล้วแบบจะรู้สึก อบอุ่นตัวเองอะ ถ้าทางหลวงพ่อถ้าถ้าแนะนำเลยนะถ้าทางหลวงพ่อกวยนะ ผม คิดในมุมของผมนะ หลวงพ่อกวยเขาไม่ได้ทางเก่งทางด้านค้าขายอะไรหรอกนะ จะเป็นทางด้านเมตตาจะเป็นแบบคงกระพันแคล้วคลาดอะไรไปถ้าจะเป็นด้านค้าขายแล้วจะเป็นเรื่อง ค้าขายดีหรือแบบลูกค้าเยอะอะไรต้องหลวงพ่อรวยนะก็เป็นสายของเขาเขาถึงบอกไงหลวงพ่อก็คือมีสายใครสายมันคนละสายคนละสายงาน หลวงพ่อก็เก่งทุกด้านแต่ว่าด้านไหนที่เก่งที่สุดนี่แหละ ก็คือด้านเมตตาพุทธคุณของพ่อกวยชุตินทโล อยู่ตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท อยู่ห่างจากบ้านผม ประมาณเจ็ดกิโล ผมอยู่อำเภอเดียวกับหลวงพ่อแต่คนละตำบล วันนี้ผมจะมาทำคลิปว่า <coughs> รูปถ่ายอ่ะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนี่ยนะแม้จะจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นปีไหนก็ช่างอ่ะล่าสุดอ่ะปีหกห้านี่ก็ว่าว่าได้ออกจากวัดร้อยห้าสิบบาท ห่างไประยะเวลา ไม่เกินสามสี่เดือน มีคน ที่เขาประสบอุบัติเหตุหรือจะเป็นทางเขาเรียกว่าประสบการณ์อ่ะ มันจะทำให้วัตถุมงคลชิ้นเนี้ยของหลวงพ่อ มีราคา โดยที่แบบว่าไม่ใช่คนปั่นราคานะไม่ได้ว่าไม่ได้มีประสบการณ์แล้วอยู่ดีเช่ามาแล้วมาปั่นราคาขึ้นเองนะอันนี้ราคาของพ่อกวยนะขึ้นด้วยจากการประสบเหตุประสบจากตัวเองทุกๆคนลูกศิษย์เขาก็ได้มาแชร์ลงเฟซลงอะไรราคาเนี้ยร้อยห้าสิบเขาเขาถึงพูดว่าราคาร้อยราคาร้อยห้าสิบพุทธคุณหลักล้านนะ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะนี่มันเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> คนที่เขาแขวนน่ะเขารู้เพราะว่าเขา เขา รู้สึกว่าแขวนแล้วอบอุ่นไม่กลัวไม่กลัวเอาง่ายๆเลยไม่กลัวตายงั้นว่างั้นเลยถ้าแขวนพ่อกวยไม่กลัวตายเราทำงานทำการหรือจะไปสิ่งไหนขึ้นรถลงเรือไปในในมุมทางที่แบบเราไม่ได้ไปหาเรื่องหาราว ถ้าจะเป็นเวรกรรมเคราะห์คราวของเราถ้ามันจะเกิดเราไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เรานับถือเขาหลวงพ่อช่วยคุ้มครอง คุ้มครองลูกศิษย์ทุกคน ผมขอพูดในเชิง สิทธิ์เลยนะเพราะว่าผมว่าคนชัยนาทตั้งแต่เกิดเลย นั่นแหละเพราะว่าสิ่งนี้สิ่งดีที่ที่ที่ควรติดตัวไว้ก็คือ พุทธคุณ เรามีพุทธคุณมากแค่ไหนศรัทธามากแค่ไหนนั่นแหละปาฏิหาริย์ก็จะเกิดกับตัวเราเอง แขวนพระอะเราแขวนแบบแขวนตามกระแสอะบางทีมันก็จะไม่เกิดไม่เกิดปาฏิหาริย์หรอกถ้าแขวนตามกระแสอะ เราแขวนด้วยความชอบ ความชอบกับความศรัทธาเนี่ยมันคนละอย่างเลยนะ ความศรัทธามันจะเกิดด้วยความที่เรารู้ตั้งแต่นมนานเกี่ยวกับปู่ย่าตายายได้เล่ามาเราถึงได้ศรัทธาเราถึงแบบรักอืมแต่ความชอบอะ ความชอบก็ชอบไปเรื่อยเห็นหลวงพ่อนู้นดังตรงนี้ดังก็เหมือนแบบหาเช่าหาแขวนไปแบบไม่มีมีความศรัทธาศรัทธามากมันมันคือ จริงๆศรัทธาได้แค่ประมาณองค์สององค์แต่ มันที่เราแขวนอะเราแขวนได้เต็มที่ว่าที่องค์เอกเราก็มีองค์เอกของเราที่เราชอบไง ความชอบความศรัทธาถึงแยก แล้วแขวนพ่อกวยอะสิ่งเดียวที่ที่ไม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 ่แบบ ไม่ทำให้ชีวิตตกต่ำมากอะน่ะมันเป็นมันเป็นลักษณะแบบนี้หลวงพ่อกวยเขาหนุนดวงหนุนโชค โชคลาภ และด้านค้าขายเขาก็เขาเขาก็ดีแต่ว่าแต่แต่เป็นด้านซึ่งด้านอยู่ยงคงกระพัน อยู่ยงคงกระพันมมหาอำนาจเนี่ยหลวงพ่อกวยสุดยอด ออกจากวัดร้อยห้าออกจากวัดร้อยห้าสิบตอนนี้ก็ เจ็ดร้อย ปีหกห้านะมีบางคนก็ปล่อยเจ็ดร้อยบางคนก็ปล่อยพันหนึ่งบางคนก็พันห้า มันมันอยู่ที่ความชอบของ ของคนที่เขาจะเช่า มันไม่มีราคากลางไงพระ ศรัทธาเราศรัทธามากเราตั้งใจที่จะแบบปล่อยมากก็อยู่ที่เรา เพราะว่าที่เราการที่ปล่อยมากคือว่าเราเหมือนแบบเชิงเสียดายด้วยอะไรด้วยเราไม่ปล่อยถูกอยู่แล้ว ถ้าเขาคนที่เขาชอบศรัทธาแรงเขาก็ยอมที่จะเช่าเรา หลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านมรณะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รูปปั้นหลวงพ่อกวยที่ทุกคนไปกราบไปไหว้เนี่ยเพราะผมก็ได้ดูประวัติได้ศึกษาประวัติมาก็ หลวงพ่อก็น่าจะน่าจะ น่าจะยังไม่มรณภาพหรือหรือที่จำได้น่าจะยังไม่มรณภาพนะ พอรูปรูปหล่อท่านเสร็จหลวงพ่อก็ได้มรณภาพไป อันนั้นก็คือรูปหล่อแทนตัวหลวงพ่อได้เลย เราไปขอโชคขอพรขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไปขอสถานที่ก็ไปขอตรงหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อกวยชอบขนมจีนน้ำยาแล้วก็ลิโพถ้าเป็นเครื่องดื่มก็เป็นลิโพ คลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนเขา เวลาจะไปเที่ยวจะไปอะไรเนี่ยถ้าไปไหว้หลวงพ่อกวย กลับมาชีวิตดีขึ้น แล้วก็ทำให้ ครอบครัว มีแบบเขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึกของผมนะ ถ้าคนเรามีกรรม มียังมีกรรมมีเวรกรรมอยู่ เราก็ต้องชดใช้กรรมตรงนั้นไปก่อน อืม ถ้าหมดกรรมหรือกรรมน้อยหรือกรรมบางเมื่อไหร่ เราถึงจะหลวงพ่อได้ถึงจะประทานโชคลาภให้เรา ผมก็แขวนติดตัวอยู่ตลอดแหละ หลวงพ่อกวยอ่ะท่านเก่งมาก ผมก็แขวนสมเด็จแล้วก็กุมารทองพ่อกวย รูปถ่ายก็มี แต่รูปถ่ายน่าจะรุ่นใหม่ แต่ก็ไม่ใหม่มาก <coughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเกี่ยวกับพุทธคุณของพ่อกวย ใครมีเวลามีโอกาส <coughs> ได้ผ่านไปชัยนาทก็แวะเที่ยววัดหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทอำเภอสรรคบุรี ครับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยครับกับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้านครับสวัสดีครับ